ขอกราบสวัสดี คนดูกันด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่กันในเกม PES Mobile สองพันยี่สิบสอง นะทุกคน ผมไม่ได้ทำคลิปเกม Car Parking มาเป็นเวลา โอ้สองสัปดาห์สามสัปดาห์ละ จะเดือนหนึ่งละ ขอเปลี่ยนแนวมาเล่นแบบ เกมบอลเกม PES อะไรเงี้ยนะ ขอไปคนที่แบบ ให้ผมสอนเรื่องอะไร แบบในเกม Car Parking นะ ขอมาได้นะ แต่ผมขอทำแนวนี้ นะครับทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวรหัสตัวเองนะ เล่นเล่นมาได้ โอ้หลายปีแล้วนะทุกคน ก็จะ คือตอนแรกอะ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเลย ไปดูที่ ตัวก่อนเลยนะทุกคน ดูนะ ตัวผมมีแค่ร้อยหกสิบเจ็ดโอ้ห้าสิบเจ็ดนะ นั่นแหละ คือผมอะ นี่เห็นเห็นไหมเห็นพวกพวกที่ผมอัพเต็มแล้วไหม นั่นแหละ ผมขายตัวแล้วผมก็ อัพอัพมันขายตัวแล้วมันจะได้ เอ็กซ์ พี ใช่ไหมเออใช่แหละ ผมก็เอามาอัพอัพอัพ เนี่ย ตัวก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน แล้วผม full team ไปได้ เยอะอยู่นะ full หลายทีมอยู่ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย เออเดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้าถ้ามีคนบอก เดี๋ยวผมมาสอนการอัพ การอัพตัวเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปดูทีมให้ดู ดูทีมผมนะเนี่ยค่าพลัง สอง สองพันหกเก้าเก้านะสองพันเจ็ดไปเนี่ย ร้อยเลย เนี่ย เก้าเก้าทุกตัว เนี่ยทีมผมก็จะประมาณนี้นะทุกคน ไม่ตึงอะไรมากมาย เดี๋ยวผมพาไปดู full team full team ลิเวอร์พูลที่ผม full เสร็จแล้วนะ อันนี้ไม่ อันนี้จะดู อันนี้เป็น full บาซานะทุกคน อันนี้เป็น full บาซาเนี่ยทุกตัวเลย full บาซาทุกตัว แต่อันนี้ยังอัพ อัพไม่เต็มเท่าไหร่นะทุกคน เออ อันนี้อัพไม่เต็มเท่าไหร่ นี่น่าเป็น อันนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห อันนี้ไม่ใช่ ต้องนี่นี่เนี่ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวเนี้ย เนี่ย full team ลิเวอร์นะ ที่ผม full อันนี้คือผมอัพ อัพเต็มทุกตัวแล้วนะ เออ อันนี้คืออัพเต็มทุกตัวละ เออ เนี่ย อันนี้คืออัพเก้าเก้าทุกตัวเลย ฟิตทุกตัวผมบอกเลย มีทุกตัวผมบอกเลย ฟิต ฟิตหมดตัวเนี้ย เนี่ย รอมีตังค์เดี๋ยวผมจะอัพ เดี๋ยวผมจะ full หลายทีมเลย อันนี้คือเลอัสมาดริดนะทุกคน อันนี้คือผมจะ full แต่ยังไม่ครบนะ อันนี้ยังไม่อัพ อันนี้ยังไม่อัพอะไรเลย นะประมาณนี้แล้วก็มาดูตัวนี้นะ นี่น่าจะเป็นอะไรเนี่ย เออ อันนี้เป็นแบบเลเตอร์นะทุกคน นะ อันนี้ก็ยังไม่เต็มเท่าไหร่ เพราะว่าเงินไม่ค่อยมี รอเงินมีผมเก็บเงิน แบบ full อยู่ไง ทีมนี้ นี่คือยูเวนตุสนะทุกคน ยูเวนตุสเนี่ยก็เกือบครบนะ เออ ก็ประมาณนี้นะ ยูเวนตุสยังไม่ได้อัพเหมือนกัน เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เนี่ย อันต่อไปคือนี่ปารีส แต่ยังไม่ครบนะปารีสเหลือแค่ตัวสำรองนะทุกคน ประมาณนี้ปารีสก็ได้อยู่ครบ ครบทีมอยู่ มาดูอันนี้น่าจะเป็นอะไรบาเยิร์นปะอ่าดูบาเยิร์นมิวนิกนี่ครบทีมเลยนะ แต่ยังไม่ได้อัพนะบาเยิร์นนะ บาเยิร์นมิวนิกก็ครบทีมอยู่ ครบเลยอ่ะ เออ แล้วทีมสุดท้าย โอ้ยเน็ตช้าปะทุกคนเอาออกมาเฉยเลยเฮ้ย เสียงก็อาจจะพูดเบาๆหน่อยนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงคืนละ อ่า ลงคลิปก็ประมาณ โอ้โห น่าจะนานอยู่นะ ผมว่า เนี่ยมาดูทีมท้ายนี่คือเป็น แมนยูนะทุกคน แมนยูก็เกือบถบเกือบจะครบเลยนะ ครบทีมอยู่นะเนี่ย เอาตำนานพวกตำนานอะไรมาสบผสมด้วย อ่ะ เดี๋ยวซื้อแม็กควายมาอยู่นะทุกคนนะ อืม ก็มีประมาณนี้ครับทีมผมอะ ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะ ไม่มีอะไรเยอะแยะทุกคน อืม ผมก็ ลงแรงไปวันๆไม่มีคลิปทำอ่ะ เออ ถ้าอยากจะสอนอะไรเกี่ยวกับ เกม นี้ได้เนี่ย เกม PES Mobile ได้เนี่ย เนี่ย อันนี้ผมก็มีสามหมื่นสองเลยนะเนี่ย ก็แลกตัวได้อยู่ ผมแลกไปแล้วตัวนี้ตัวหนึ่งไง เออ แลกไปแล้วตัวนี้ตัวหนึ่งได้อยู่ ก็มีประมาณนี้ทุกคน รหัสผมไม่มีอะไรมากมายอ่ะ เออ ไม่มีอะไรมากเลยอ่ะทุกคน มันก็อัปเดตมาด้วยไง อันนี้ก็ชื่อผมนะถ้า นี่ อันนี้ก็ ยู ไอ ดี ผมแอดมาได้นะทุกคน อันนี้ก็ชื่อนะ เห็น เห็นกันในแรงก็ทักทายกันหน่อยนะ เจอกันได้ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มารีวิวให้คนดูดูเฉย พบใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าคลิปหน้าใครอยากให้สอนการอัพตัว สอนอัพตัวยังไงพี่บอกผมมาได้นะ เดี๋ยวผมจัดการให้ เออ แค่นี้แหละทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอกัน ไปละ ไปจริงนะนี่ เออ ไปแล้ว เออ ไปจริงละ เออ ไปจริงละ